พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย วิมานวัตถุ ทุติยนาวาวิมาน หรือวิมานเรือทอง พระมหาโมคคัลลานะ ถามเทพธิดาผู้มีวิมานเป็นเรือทอง ล่องลอยอยู่ในสโบกขรณีว่า เหตุใดเธอจึงมีผิวพรรณงดงามเช่นนี้ และมีวิมานเลิศหรูอยู่บนเรือทอง ล่องลอยอยู่ในสระใหญ่ที่เต็มไปด้วยดอกบัวสวยงาม เมื่อครั้งเป็นมนุษย์เธอได้ทำบุญอะไรไว้หรือ เทพธิดาดีใจที่พระเถระถามจึงตอบว่า เมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์ ดิฉันเคยเห็นพระภิกษุที่เหนื่อยล้า และกระหายน้ำจึงรีบถวายน้ำให้ท่านดื่มด้วยความเต็มใจ ผลจากการถวายสิ่งเล็กน้อยนี้ทำให้ดิฉันได้รับบุญใหญ่ วิมานของดิฉันจึงงดงาม มีแม่น้ำใสเย็นไหลล้อมรอบ สวนดอกไม้และต้นไม้นานาชนิดออกดอกออกผลอยู่เต็มไปหมด เช่นต้นมะม่วง ต้นสาละ ต้นราชพฤกษ์ และดอกบัวขาวที่สวยงาม เพราะบุญนั้น ดิฉันจึงมีผิวพรรณงดงามมีอานุภาพรุ่งเรือง และรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ขออธิบายขยายความ เทพธิดาในพระสูตรนี้อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ซึ่งเป็นชั้นแรกของสวรรค์6ชั้น อยู่ใกล้โลกมนุษย์ที่สุด วิมานประเภทนี้เกิดขึ้นจากการทำบุญ แต่ขอเน้นว่า เป็นการวางใจทำบุญด้วยจิตศรัทธา เช่นการทำบุญแม้เพียงเล็กน้อย และการถวายน้ำด้วยจิตศรัทธา ย่อมส่งผลให้ผู้ทำบุญได้รับอานิสงส์ใหญ่ในภพหน้า ทั้งความสุขความงดงาม และโภคสมบัติมากมายในสวรรค์